สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกมเกอิชานะคะ หรืออาปังอาใจของเรานะ แล้วนี้น้องมีโค้ดลับมาฝาก3คำเลยนะ โค้ดแรกคำว่าอย่า ไปจ้า ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดอยู่ที่400 ต่ำสุดอยู่ที่1เอ๋ย1ใจ แล้ววันนี้น้องขอพาพี่ๆไปตีตั๋ว5กันก่อนเลยแล้วกัน เปิดแรกไปที่10หมุนนะคะ วันนี้น้องมาเอาใจสายทุนหนักหน่อยนะ ยังไงวันนี้ขอดวงดีๆหน่อยละกัน เปิดแรกมาก่อนเลย10โอ้โห เปิดแรกมาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอาแล้วได้ลุ้น scatter ก่อนเลย อุ้ย โอ้แล้วเปิดแรกมาเข้าฟรีเฉย โอ้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้ ไหลกันยาวๆไปเลยนะคะ หน้า Q ไหลมาก่อนเลย27และ K ไหลมาต่อเนื่องไหลอีก45เอ้ยแล้วหน้า J ไหลมาเชื่อมอีกจังหวะนี้อีก18โอ้ยแล้วหน้า10ไหลมาต่อเนื่องอีกไหลมา4เอ้ยแล้ววัวมาต่อเนื่องไหลมา120โอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบรางวัลเมกะ214ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ไหลมาเต็มกระดาน69เอ้ยแล้วหน้า K ไหลมาอีก6โอ้โห นึกว่าตะเกียงจะลงช่องแรก ไม่งั้นได้ไหลกันยาวๆไปเลยนะเมื่อกี้ จังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยค่ะ4ไหลหน้าเจไหลมาอีก1วายมาเชื่อมเคจังหวะนี้ไหลมา54เฮ้ยบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดเลยนะเปิดนี้ ยังเหลืออีก3หมุนให้ลุ้นกันต่อยาวๆนะ อือหือและหมุนสุดท้ายขอสวยๆหน่อย โอ้โห นึกว่าจะเจ๋ง รางวัลรวมจบไปที่349ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ ไม่มีใครหยุดรั้งเขาได้จริงๆนะอาบังอาใจของเรา จังหวะนี้เจ้าหญิงไหลมาก่อนเลยปกไป12และอาบังมาอีก41เฮ้ยแล้วบังไหลมาอีก10ยังไงเจ้าหญิงไหลมาอีก50โอ้โห ช็อตนี้รางวัลก้อนโตไปเลยค่ะ122ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้กดมือไปก่อน หมับ หมับยังไง โอ้โหและอาบังไหลมาก่อนเลย37ไปกันต่อค่ะพี่ๆยังไงเอ่ยกดมือ โอ้โหสงสัยไม่มาสงสัยต้องขยับตั๋วไปที่ตั๋ว7เลยแล้วกัน เขาว่ากันว่าตั๋ว7วันนี้ทีเด็ดนะ เลยมาขอลองกันหน่อยแล้วกันอย่างนั้น เอ้ยแล้วดอกไม้ไหลมาก่อนเลย63โอ้โห เปิดแรกกันไปก่อนเลยนะจ๊ะ10หมุน คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะคะ และพี่ๆคนไหนนะคะอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยเด้อ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะยังไงนะ10ไหลมาก่อนเลย14และเจ้าหญิงเต็มกระดาน2016อือหือเลขพศมาเลยทีเดียว รางวัลระดับซุปเปอร์นะคะ2090ไปกันต่อยาวๆเลยดีกว่าโอ้โหไหลนอกนี่มาโคตรดี ยังไงไหลมาก่อนเลย28และจังหวะนี้หน้าเจไหลมาเต็มกระดานบวกไป5เจ้าหญิงเต็มกระดานอีกแล้วนะคะจังหวะนี้1344โอ้โหและไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะอาบังของเรา เอาเรื่องจัดเลยนะคะช็อตนี้ บุมบัมซัมเบ้ระดับซูเปอร์1435ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลกันยาวๆเลยละกัน ไหลปุยหลูไป กดมือไปก่อน มับเขาให้เจไหลมาก่อนเลย อุ้ย เอาแล้วไงอย่ามาล้อหลอกกันแบบนี้ ใจคอพี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อุ้ยและรูดยับยับขอย้ำอีก10ทีแล้วกันไม่งั้นจะขยับตัวหนีแล้วนะ ยังไง ขอหน่อยได้หรือเปล่าน้องบังอาบังอาจารย์ของเราวันนี้จะใจดีหรือเปล่านะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะคะ และพี่ๆคนไหนนะคะเล่นแล้วมันนิ่งนะคะก็ขยับตัวไปเรื่อยๆเด้ออย่าไปย้ำมันนะ บอกเลยว่ายิ่งย้ำยิ่งแย่นะจ๊ะบอกไว้ก่อน ยังไงหมุนฟรีรอบนี้จะมาดีหรือเปล่า จังหวะนี้ไหลมาก่อน3และนาเคไหลมาเชื่อมจังหวะนี้มาอีก12เฮ้ยโอ้ยและจังหวะนี้ไหลมา245โอ้โหรางวัลเมกา261ไปเลยค่ะช็อตนี้ ยังเหลืออีก6หมุนให้ลุ้นกันต่อยาวๆยังไงหน้า10ไหลมาก่อน ขอไหลยาวๆได้หรือเปล่าจ้าบัง บังไม่มีแค่ตังนะบอกก่อน ยังไงดอกไม้ไหลมาก่อนเลย25เฮ้ยจังหวะนี้หน้าคิวไหลมาอีกและวายมาเชื่อมเต็มกระดานจังหวะนี้126เอ้ยเอาหน่อยโอ้โหจังหวะนี้ค่ะมิ่นไหลมา31โอ้โหเปิดนี้ถือว่ามาดีนะรางวัลก้อนโต221ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลปูเหลือไป จังหวะนี้หน้าเจไหลมาเชื่อมแล้วนะคะ และวายมาเชื่อมขมิ้นจังหวะนี้ไหลมา302โอ้โหแล้วตะเกียงไหลมาต่อเนื่องไหลไป100เจช่องแรกโอ้โหเจช่องแรกไม่มา โอ้โหไม่งั้นไหลกันยาวๆระดับซุปเปอร์413ยังเหลืออีก2หมุนนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไปกันต่อยาวๆเลยนะจ๊ะ ยังไงจังหวะนี้หมุนสุดท้ายจบไปแล้วนะคะที่ 113 ถือว่าโอเคอยู่นะ ตัว 7 ของเรา เอ้า โอ้โห แล้วออกมาได้ลุ้น scatter โอ้โห นึกว่าจะเข้า มาล้อหลอกกันเก่งๆนะช่วงนี้ โค้ดลับที่2นะคะคำว่าไป จังหวะนี้ตะเกียงไหลมาก่อนเลยอุ้ยแล้วเจ้าหญิงช่องแรกไม่ลง โอ้โห มาล้อหลอกกันเก่งจริงๆนะ ใจพี่สั่นละรัวหมดแล้วเนี่ย ยังไงหน้าเคไหลมาก่อนเลย1เอา หมับเขาให้ จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วหรือเปล่า หมับเขาให้ เอไหลมาก่อนเลย28เฮ้ย และอาบังไหลมาอีก33จังหวะนี้10ไหลมาต่อเนื่องเอ้ย และจังหวะนี้เจ้าหญิงเต็มกระดาน 1,944 ช็อตนี้เอาเรื่องจัดเลยนะคะ ระดับซูเปอร์ 2014 เปิดนี้ถือว่ามาสวยเลยนะ สงสัยต้องย้ำอีก10ที ตัว9ของเราวันนี้ที่เด็ดจริงๆ ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวต่อไปไฟไหม้สะบงนะจ๊ะ อย่ามาล้อหลอกกับพี่นะน้องนะ ยังไง ขอไหลหน่อยได้หรือเปล่า อาบังของเราวันนี้จะใจดีกับหนูหรือเปล่า โอ้โห และลูดทิ้งยับยับ มาบเขาให้ โอ้กดมือไปก่อน สูตรนี้ตามมาได้นะจ๊ะ มับเขาให้ ถ้าพี่ๆหมุนไปแล้ว10ทีแล้วไม่เข้าลองมากดมือดูนะคะ อย่าไปย้ำมันเรื่อยๆนะ ยังไงจังหวะนี้เจ้าหญิงไหลมาก่อนเลย11กดมือไปก่อนหมับให้หน้าเจ๊ไหลมาก่อนเลย โอ้โหเจ็บไม่จำนะ ขอซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน ขอย้ำให้มันชัดเจนไปเลยแล้วกัน จังหวะนี้ตะเกียงไหลมาก่อนเลย20เฮ้ยโอ้โหและอาบังช่องแรกไม่ลง เอายังไงแน่นี้อาบัง มาล้อหลอกกันอีกแล้ว ไปกันต่อค่ะ จังหวะนี้ แล้วเจ้าหญิงช่องแรกไม่ลง โอ้โหเขามาล้อหลอกเก่งจริงๆนะอาบังของเรานะ จังหวะนี้10ไหลมาเต็มกระดานไหลมา25เจ้าหญิงไหลมาต่อเนื่องขึ้นกระดาน37เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ตะเกียงไหลมาอีก7ยังไงดอกไม้ไหลมาอีก4โอ้โห บอกเลยว่า เอาเรื่องจัดนะคะขอกดมือไปก่อน ยังไงจังหวะนี้ต้องมาดีแล้วหรือเปล่า144มาเลย และนายเอไหลมาเชื่อมและมีไว้มาเชื่อมอาบังจังหวะนี้135เจ้าหญิงไหลมาเต็มกระดาน1728เฮ้ยและอาบังไหลมาอีก90โอ้โหและหน้า10ไหลมาอีก17โอ้โหช็อตนี้ บอกเลยว่าระดับซูเปอร์2116ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ย้ำอีก10ทีเลยละกัน ยังไงขอแบบตึงๆหน่อยโค้ดลับที่3นะคะคำว่าหยุด หมับก็ให้ ยังไงจังหวะนี้นา10ไหลมาอีก2อุ้ย เอาแล้วครับจังหวะนี้ ท้ายนี้ขอซิ่งๆหน่อยอุ้ยและนา10ไหลมาก่อน โอ้โหไม่ไหลยาวๆเลยนะ ดอกไม้ไหลมาก่อนเลยค่ะจังหวะนี้ เจ้าหญิงไหลมาก่อนเลย9หน้าเจไหลมาต่อเนื่องไหลมาอีก5อุ้ยและเคไหลมา27จังหวะนี้เจ้าหญิงเต็มกระดาน1460บางไหลมาต่อเนื่องอีก360โอ้โห ระดับซูเปอร์1862และหมุนสุดท้ายนี้ขอสวยๆหมับก็ให้ งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ